สวัสดีค่ะนักเรียน อ่า สวัสดีนะคะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมาเรียนในวิชาชีววิทยาหนึ่งนะคะ ซึ่งนักเรียนดูในอ่าสไลด์ค่ะ เราเนี่ยได้เรียนเรื่องอะตอมธาตุและสารประกอบ น้ำ สารประกอบคาร์บอนก็โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ลิพิด แล้วก็กรดนิวคลีอิกกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะก็เหลือหัวข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือพลังงานกับการเกิดปฏิกิริยานะคะ อ่า ซึ่งพลังงานกับการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยครูจะแยกออกเป็นสามหัวข้อย่อยดังนี้นะคะนักเรียน อ่ะ ก็คือพลังงานกับการเกิดปฏิกิริยาก็คือหนึ่งนักเรียนเนี่ยต้องรู้ว่าปฏิกิริยาภายในสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เอนไซม์ซึ่งเอนไซม์เนี่ยก็จะมีผลต่อปฏิกิริยาเคมีในเซลล์นะคะ และสุดท้ายค่ะเมตาบอลิซึมนะคะ ก็คือกระบวนการสร้างแล้วก็สลายที่อยู่ใน เซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งในหัวข้อแรกวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องพลังงานกับการเกิดปฏิกิริยา โอเค พร้อมแล้วใช่ไหม ตั้งใจนะนักเรียน นี่ เรียนดูนี่ อ่า มันเป็นคลิปเต้นค่ะนักเรียนแบบนั้น อ่า นักเรียนดูนะคะ นักเรียนสังเกตนะว่าคลิปนี้เนี่ย ครูต้องการที่จะแบบดูอะไร เฮ้ย อ่ะ ดูแค่นี้พอนักเรียน นักเรียนเห็นไหมในคลิปนี้มันคืออะไร มันคือคลิปที่เกี่ยวกับอะไร อ่า ก็คือเกี่ยวกับ จากที่นักเรียนดูคลิปเมื่อกี้นะคะ วิดีโอที่นักเรียนดูเมื่อกี้นักเรียนเห็นมัน PowerPoint เนี่ยมันคือวิดีโออะไรก็คือวิดีโอเต้นใช่ไหมคะ แบบเด็กน้อยเต้นกับผู้ใหญ่ แล้วทีนี้จากวิดีโอที่นักเรียนได้รับชมเนี่ยนักเรียนคิดว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยต้องใช้พลังงานส่วนไหน ต้องใช้พลังงานไหมแบบตอนที่เราแบบทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการเต้นแบบเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ใช้นะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยก็ต้องเอาพลังงาน ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมต่างๆ และทีนี้พลังงานเนี่ย อืม มันสร้างขึ้นมาได้อย่างไรคะ มันสร้างมนุษย์เนี่ยมันก็สร้างมาจากการที่เราเนี่ยกินอาหารเข้าไปถูกไหมคะ แล้วอาหารเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานด้วยกระบวนการต่างๆ และทีนี้นักเรียนคิดว่า พลังงานเนี่ยที่ร่างกายนำมาใช้เนี่ย เกิดขึ้นมาได้อย่างไรเมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว ก็เพราะว่าในร่างกายเนี่ยมีกระบวนการปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์นะคะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนจากสารอาหารให้กลายเป็นพลังงาน ซึ่งพลังงานก็คือ เอ ที พี อ่ะที่นักเรียนมาดูว่าปฏิกิริยาเนี่ยมันคือยังไง มันคือยังไง นักเรียนพลังงานเนี่ยเหมือนในฟิสิกส์เลยใช่ไหมพลังงานอ่ะไม่มีวันไม่มีไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ที่ครูบอกใช่ไหมจากสารอาหารแปลงมาเป็นพลังงานเนี่ยนักเรียนเห็นไหมมันแค่เปลี่ยน เปลี่ยนรูปของพลังงานเคมีที่อยู่ในสารอาหารผ่านปฏิกิริยาเคมีให้อยู่ในรูปที่สามารถที่ร่างกายเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ซึ่งพลังงานที่ร่างกายไปใช้ได้คือ เอ ที พี นะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดู ครูอยากรู้ว่านักเรียนเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันเป็นอย่างไรเออนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะสังเกตจากตรงไหน นักเรียนลองทำนะคะลอง อ่ะลองเขียนแบบใส่กระดาษหรือตอบในใจก็ได้ว่าแบบน้ำแข็งที่วางที่อุณหภูมิห้องแล้วก็ละลายหรือว่าผงฟูทำให้ขนมฟูขึ้น น้ำตาลก้อนที่ละลายในกาแฟแล้วก็กล้วยสุกที่วางไว้สามวันแล้วก็เกิดการดำแล้วก็ไม้ขีดไฟที่เกิดการลุกไหม้อ่านักเรียนครูให้เวลานักเรียนคิดสิบวินาทีอ่านักเรียนดูนิ้วครูนะถ้าสิบวิหมดแล้วก็คือหมดนะ ปาบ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  อ่ะหมดเวลานักเรียนมาดูว่าตัวเองตอบถูกหรือเปล่า ปั๊บ เฮ้ยต้องมีคนตอบถูกแหละใช่ไหม น้ำแข็งที่วางไว้ที่อุณหภูมิห้องไม่ใช่น้ำตาลก้อนที่ละลายในกาแฟไม่ใช่เอ้ยทำไมมันถึงไม่ใช่ล่ะนักเรียนนึกถึงน้ำแข็งค่ะนักเรียนเห็นน้ำแข็งอ่ะน้ำแข็งที่เป็นก้อนๆนักเรียนเขาบอกว่ามันละลายใช่ไหมจากของแข็งกลายเป็นของเหลวนี่มันคืออะไรคะก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะค่ะนักเรียนไม่ใช่การเกิดปฏิกิริยาเคมี ส่วนน้ำตาลก้อนที่ละลายในกาแฟก็เช่นกันค่ะจากก้อนน้ำตาลใช่ไหมที่แบบเป็นก้อนสี่เหลี่ยมอ่ะเข้าไปในกาแฟเออมันก็เกิดการละลายเออแบบ กาแฟที่มีความร้อนเนี่ยเป็นตัวทำละลายน้ำตาลใช่ไหมคะให้มันละลายและทีนี้ ผงฟู กล้วยหอมที่วางไว้แล้วก็ดำไม้ขีดไฟที่ลุกไหม้เนี่ยมันจะเป็นปฏิกิริยาเคมียังไงเนี่ยมาดูนี้ค่ะการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารทำให้เกิดสารใหม่อ่างง นักเรียนยกตัวอย่างครูยกตัวอย่างจากเมื่อกี้เลย อ่าไม้ขีดไฟใช่ไหมนะคะนักเรียนตอนแรกมันไม่ได้มีอะไรเลยอยู่ดีมันจุดมาปั๊บ เฮ้ยจุดมาได้อะไรคะคาร์บอนไดออกไซด์ได้น้ำใช่ไหมเออมีควันอะไรต่างๆเห็นไหมนักเรียนมันเกิดสารใหม่นะคะที่มีคุณสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิม และทีนี้วิธีการสังเกตเนี่ยเราอาจจะสังเกตได้จากการเปลี่ยนสีหรือว่าการมีควันมีฟองแก๊สหรือว่าอุณหภูมิ อุณหอุณหภูมิเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนอาจจะเพิ่มหรือว่าลดหรือว่าอาจจะมีตะกอนเกิดขึ้นนะคะนี่ก็คือวิธีสังเกตว่ามันเกิดปฏิกิริยาเคมีหรือไม่ค่ะ อ่ามาเข้าสู่หัวข้อของเรานะคะก็คือพลังงานกับการเกิดปฏิกิริยาซึ่งสิ่งที่นักเรียนต้องทำได้นะคะก็คือนักเรียนจะต้องอธิบายแล้วก็เปรียบเทียบปฏิกิริยาดูดพลังงานเฮ้ยมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแล้วนักเรียนก็ต้องอธิบายแล้วก็เปรียบเทียบปฏิกิริยาคายพลังงานที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตความสำคัญของการเกิดปฏิกิริยาควบคู่กันระหว่างปฏิกิริยาดูดพลังงานและปฏิกิริยาคายพลังงานค่ะ อ่าค่ะนักเรียนนักเรียนมาดูนะคะว่าพลังงานกับเกิดการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเป็นยังไงครูนะคะได้บอกนักเรียนไปแล้วว่าการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยจะต้อง เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารตั้งต้นเออสารตั้งต้นเนี่ยมีการจัดเรียงตัวใหม่ให้กลายเป็นสารใหม่ซึ่งสารใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าอ่าสารผลิตภัณฑ์นะคะนักเรียนมาดูรูปนี้ค่ะ อ่าดูรูปนี้อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมตอนแรกก้อนสีม่วงพอใส่กับพลังงานไปปุ๊บได้สารใหม่ที่เป็นก้อนสีฟ้ากับก้อนสีชมพูถูกต้องไหมคะ และทีนี้อันนี้มันก็คือแบบจากก้อนใหญ่ๆแตกสลายมาเป็นก้อนเล็กๆใช่ไหมนักเรียนแล้วทีนี้นักเรียนมาดูรูปนี้ต่อค่ะ ก้อนเล็กๆสีชมพูแล้วก็สีฟ้ารวมตัวกันปุ๊บปั๊บกลายเป็นสารใหม่ที่เป็นสีม่วงก้อนใหญ่ขึ้นเนี่ยอารมณ์แบบนี้แหละค่ะนักเรียนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงของสารตั้งต้นกลายเป็น อ่ามันมีการจัดเรียงอะตอมใหม่เนาะมันก็เลยได้เป็น อ่าสารผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติแตกต่างจากสารตั้งต้น อ่ะที่นักเรียนนักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพอ่าการทดลองนี้นักเรียนน่าจะได้ทำในตอนมอต้นอ่ะถ้าไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรเราก็มาดูกันในนี้นะคะว่าคือน้ำเนี่ยมันสามารถแยกออกเป็นอ่ะน้ำประกอบด้วยอะไรคะก็คือไฮโดรเจนกับออกซิเจนใช่ไหมคะ ซึ่งน้ำเนี่ยมันสามารถแตกตัวได้นะคะก็คือแตกตัวเป็น แก๊สไฮโดรเจนและแก๊สออกซิเจนแล้วทีนี้มันแตกตัวยังไงคะมันแตกตัวโดยการที่เราเนี่ยนักเรียนเห็นในรูปนี้ไหมคะก็คือเขาเนี่ยใส่พลังงานเข้าไปค่ะพลังงานนี้คือพลังงานอะไร ก็คือพลังงานไฟฟ้าให้แก่น้ำพอใส่พลังงานไปปุ๊บ อ่า มันก็คือแตกตัวกลายเป็นแก๊ส ไฮโดรเจนแล้วก็แก๊สออกซิเจนอ่าดังสมการนี้นะคะอันนี้คือโมเลกุลของน้ำ สอง เอช ทู โอ บวกกับพลังงานพลังงานในที่นี้ก็คือพลังงานที่พลังงานจากไฟฟ้าใช่ไหมแตกตัวมาเป็นไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนนะคะนี่ ทำไมต้องเป็น สอง เอช ทู โอ นักเรียนต้องดูสมการกันใช่ไหมก็ เอช ทู โอ ถ้าแยกออกมามันจะกลายเป็นเท่าไหร่ ตอนแรกมัน เอช ทู โอ แยกออกมากลายเป็น H อ่ะ ทีนี้ อ้าวถูกแล้วนักเรียนถูกแล้ว เนี่ยน้ำสองโมเลกุล ครูผิดเองครูผิดเอง อย่างก็เออสมการนี้ดุลแล้วนะคะอ่ะ ทีนี้มาดูนอกจากจะเป็นปฏิกิริยาที่แยกตัวเนี่ยมันยังเป็นปฏิกิริยาที่รวมตัวกันได้ด้วยนะคะอย่างเช่นภาพนี้ค่ะนักเรียน อ่าเหตุการณ์นี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะคะนักเรียนซึ่งในอากาศของเราเนี่ยก็อาจจะมีอะไรคะ มีแก๊สไฮโดรเจนอยู่แล้วมีออกซิเจนอยู่แล้วแต่ทีนี้พอมันมาเกิดประกายไฟปั๊บ มันก็เลยรวมตัวกันเป็น น้ำค่ะน่ะเห็นไหมมีแก๊สออกซิเจนอ่ะนี่แก๊สออกซิเจนบวกกับแก๊สไฮโดรเจนรวมตัวกันเป็นน้ำสองโมเลกุลแล้วก็ได้พลังงานออกมา นักเรียนเปิดดูหนังสือได้นะคะที่หน้าหนึ่งร้อยสามในหนังสือเรียนอันนี้ก็คือการเกิด ปฏิกิริยาเคมีนะคะ ไปสไลด์ถัดไป อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมีกี่รูปแบบก็คือมีสองรูปแบบค่ะ ก็คือปฏิกิริยาดูดพลังงานหรือเรียกว่า ender endergonic reaction นี่สีฟ้านะคะนักเรียน endergonic reaction และปฏิกิริยาคายพลังงาน exergonic reaction อ่ะต่างกันยังไงแค่ชื่อก็ต่างกันแล้วค่ะนักเรียนปฏิกิริยาดูดปฏิกิริยาคายทีนี้มาดูว่าแต่ละปฏิกิริยาเป็นยังไงนักเรียนต้องจำนะคะแบบเฮ้ยจำไปเลยนะว่าปฏิกิริยาดูดเนี่ยต้องมีการเอาพลังงานเข้าไปเฮ้ยมันต้องเอาพลังงานเข้าไปก็มันดูดพลังงานเข้าไปค่ะนักเรียนอ่านี่แบบหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือปฏิกิริยาดูดพลังงานเนี่ยสารผลิตภัณฑ์ค่ะจะมีพลังงานสูงกว่าสารตั้งต้นผลิตภัณฑ์สูงกว่าสารตั้งต้นนะนักเรียนดูรูปนี้นักเรียนเห็นไหมนี่สารตั้งต้นอยู่ตรงนี้สารผลิตภัณฑ์อยู่ตรงนี้เฮ้ยนี่ไงจากรูปชัดเจนนักเรียนเห็นรูปนี้ครูถามรูปนี้เป็นปฏิกิริยาใดเออจากภาพจากภาพจากภาพเป็นปฏิกิริยาใดนักเรียนก็ตอบได้เลยแบบปัวๆปฏิกิริยาดูดพลังงานเพราะว่าสารตั้งต้นพลังงานของสารต้นสูงกว่าสารเอ้ยสารผลิตภัณฑ์สูงกว่าสารตั้งต้นอ่าและทีนี้ก็ต้องมีการดูดพลังงานเข้าไปเพราะว่าสารตั้งต้นมันน้อยไงนักเรียนมันก็ต้องมีการดูดพลังงานเพื่อที่จะได้สารผลิตภัณฑ์ออกมานี้นักเรียนดูปฏิกิริยาคายพลังงานตรงข้ามกันค่ะเมื่อกี้ดูดพลังงานเข้าไปใช่ไหมอันนี้ก็คายพลังงานออกมาค่ะเพราะว่าสารผลิตภัณฑ์เนี่ยมีพลังงานต่ำกว่าสารตั้งต้นอารมณ์แบบสารตั้งต้นอะพลังงานเหลือเฟือแล้วไงคะนักเรียนพอได้สารผลิตภัณฑ์ออกมาก็เลยคายพลังงานออกมาอ่านักเรียนทวนอีกครั้งค่ะก็คือปฏิกิริยาดูดผลิตภัณฑ์สูงกว่ามีการดูดพลังงานเข้าไปส่วนปฏิกิริยาคายผลิตภัณฑ์ต่ำกว่าสารตั้งต้นมีการคายพลังงานออกมานี่คือที่มาที่เขาเรียกว่าทำไมมันถึงเป็นปฏิกิริยาดูดแล้วก็เป็นปฏิกิริยาคายพลังงานนะคะอ่าครูผ่านแล้วนะคะอ่านักเรียนมาดูจากรูปว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่าเมื่อกี้ครูบอกว่าดูดผลิตภัณฑ์สูงกว่ามีการดูดพลังงานเข้าไปคายพลังงานของผลิตภัณฑ์ต่ำกว่ามีการคายพลังงานออกมาทีนี้นักเรียนมาดูภาพ A และภาพ B เกิดจากปฏิกิริยาแบบใดเฮ้ยปฏิกิริยานี้เป็นอะไรคะอันนี้เป็นแยกน้ำใช่ไหมส่วนนี้เป็นการรวมตัวของน้ำที่ครูกล่าวไปข้างต้นนะคะทีนี้เรียนมาดูว่ามันคือปฏิกิริยาอะไรอาภาพ A พลังงานอยู่ฝั่งสารตั้งต้นเฮ้ยแปลว่ามันทำไมคะมันดูดพลังงานเข้าไปค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานนั่นเองค่ะส่วนภาพ B นะคะเฮ้ยฝั่งผลิตภัณฑ์มันมีการคายพลังงานใช่ไหมคะถ้ามีการคายพลังงานมันจะเป็นปฏิกิริยาอะไรคะก็ปฏิกิริยาคายพลังงานไงคะครูอ่าถูกต้องนะนักเรียนตอบถูกกันหรือเปล่าว่าถูกแหละเพราะนักเรียนเข้าใจกันดีอืม อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูวิธีจำ จำเรียนครูบอกจำไม่ใช่จุ่มนะจ๊ะจำค่ะ ถ้าปฏิกิริยาอยู่ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือคืออุ้ยฝั่งซ้ายมือ เออนักเรียนวิธีดูว่าอะไรเป็นสารตั้งต้นสารผลิตภัณฑ์ สารตั้งต้นจะอยู่หน้าลูกศร สารผลิตภัณฑ์จะอยู่หลังลูกศรมาเพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะกลายเป็นสารตั้งต้น ฝั่งนี้จะกลายเป็นสารผลิตภัณฑ์ คือไม่ว่าจะตัวไหนอะนักเรียนถ้าอยู่หลังลูกศรยังไงยังไงก็เป็นสารผลิตภัณฑ์ อันนี้เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าสีม่วงแล้วก็พลังงานมาอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะกลายเป็นสารผลิตภัณฑ์เช่นกัน สารผลิตภัณฑ์ เนี่ยครูเขียนไม่สวยแป๊บนึงนะ โอมาเถอะนะก็ไรแหมมาอ่าแล้วส่วนนี้ก็จะกลายเป็นอะไรคะ สารตั้งต้น สตต สตต สารตั้งต้นนะคะนักเรียน อ่ะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูวิธีการจำ ถ้าสมมุติว่าพลังงานอยู่ฝั่งสารตั้งต้น ฝั่งสารตั้งต้นก็คือมีการดูดพลังงานเข้าไปใช่ไหม ก็จะกลายเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน ส่วนถ้าพลังงานมาอยู่ฝั่งสารผลิตภัณฑ์ ก็คือแบบสารตั้งต้นคายพลังงานออกมาใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานค่ะ อ่า นักเรียนใช้ทริคนี้ ถ้าสมมุติว่าแบบมี มีสมการ สมการเคมีแบบนี้มาให้ปุ๊บ นักเรียนดูเลยว่าแบบ เฮ้ย พลังงานอยู่ซ้ายมือเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานแน่เลย ส่วนถ้าพลังงานอยู่ขวามือก็เป็น ปฏิกิริยาอะไรคะ คายพลังงาน โอเค ครูไปแล้วนะ ทีนี้การเกิดปฏิกิริยาสารตั้งต้นต้องได้รับพลังงานที่เพียงพอ อ่าที่ครูบอกใช่ไหม ที่จะสลายพันธะเดิมก็คือสารตั้งต้นเนี่ยต้องมีการจัดเรียงอะตอมใหม่ใช่ไหมนักเรียน มันก็ต้องมีพลังงานที่มากพอ ซึ่งพลังงานอันนั้นน่ะก็คือพลังงานที่ทำให้เกิดปฏิกิริยา พลังงานที่ทำให้เกิดปฏิกิริยา นะ พลังงานที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเขาเรียกว่าพลังงานกระตุ้น หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าพลังงานก่อกัมมันในภาษาอังกฤษเรียกว่า activation energy นะคะนักเรียน นักเรียนดูภาพนี้ค่ะ นักเรียนเห็นไหมมีสารตั้งต้น อันนี้คือพลังงานกระตุ้นที่จะทำให้แบบปฏิกิริยาเนี่ยมันดำเนินไปค่ะ แต่ว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย transition state เนี่ย พลังงานเนี่ยมันก็จะมาก มันเป็นภาวะที่ไม่ปกติ มันก็จะแบบ พอถึงจุดเนี่ยที่แบบพลังงานมันเยอะปุ๊บ มันก็จะกลายมาเป็นสารผลิตภัณฑ์นะแค่นั้น อีกรอบนะคะ พลังงานกระตุ้นหรือว่าพลังงานก่อกัมมันเนี่ย ก็คือพลังงานที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ อ่าทีนี้เรียนมาดูรูปนี้ นี่ สีฟ้า สีฟ้านักเรียนลองตอบว่ามันคือปฏิกิริยาอะไรคะ อ่า ถูกต้องค่ะ มันคือปฏิกิริยาดูดพลังงาน เพราะอะไรคะ อ๋อ ครูขา หนูดูจากสารผลิตภัณฑ์มีพลังงานมากกว่าสารตั้งต้น อ่า นักเรียนสารตั้งต้นครูให้เป็นตัว S นะ ส่วนผลิตภัณฑ์ครูให้เป็นตัว P อ่า ผลิตภัณฑ์มากกว่าสารตั้งต้น ตัว P คือ product ตัว S คือ substrate คือสารตั้งต้น ส่วนฝั่งนี้ นักเรียนดูกราฟ ผลิตภัณฑ์สูงหรือต่ำกว่า ผลิตภัณฑ์ต่ำกว่าใช่ไหมนักเรียน เพราะฉะนั้น ปฏิกิริยานี้จึงเป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน อ่า ถ้าดูจาก ถ้าดูจากกราฟแบบนี้นะคะ นักเรียนก็ดูว่าแบบอะไรมันสูงกว่า เออ นักเรียนดูจากผลิตภัณฑ์เป็นหลักก็ได้ ถ้าผลิตภัณฑ์สูงกว่าเป็นดูด ถ้าผลิตภัณฑ์ต่ำกว่าจะเป็นคายค่ะ ง่ายๆ แค่นี้ ปิ๊งป่อง บอ ไปค่ะ นี่อันนี้ก็ดูรูปเหมือนกัน รูปเดียวกัน นักเรียนเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสี่ตามครูได้นะคะ อ่าส่วนตัวอย่างปฏิกิริยาดูดพลังงานก็เช่นการสร้าง การสร้างกลูโคสซิกฟอสเฟตอ่านักเรียนอาจจะไม่คุ้นเราจะได้เรียนในบทที่สามนะคะ คือการหายใจระดับเซลล์ เฮ้ย แค่ชื่อก็ดูยากไม่ยากนะคะนักเรียน แล้วก็มาดูปฏิกิริยาคายพลังงานก็อย่างเช่นการสลาย เอ ที พี นี่นักเรียนดูรูปนี้ ทีนี้ปฏิกิริยาดูดแล้วก็ปฏิกิริยาคายพลังงานเนี่ยในสิ่งมีชีวิตนะคะนักเรียน มันจะต้องมีสองปฏิกิริยานี้ควบคู่กันไป มันจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ อ่ะครูยกตัวอย่างจากรูปนี้ นักเรียนเห็นรูปนี้ไหม ก็คือ เอ ที พี คือพลังงานใช่ไหมคะนักเรียน ครูบอกไว้แล้วว่า เอ ที พี คือพลังงาน ทีนี้เขาต้องการที่จะสร้างกลูโคส แต่ว่ากลูโคสอ่ะมันจะสร้างไม่ได้ถ้าไม่มีฟอสเฟต มันก็เลยมีการสลาย เอ ที พี ให้เป็นหมู่ฟอสเฟต เพื่อที่จะนำมาสร้างอะไรคะ กลูโคส นี่ มันก็จะวนๆไปอีก อีกตัวหนึ่งสลายตัวนี้ แล้วพอได้ปุ๊บ ก็เอาสารอันนั้นมาเป็นอีกปฏิกิริยาหนึ่งต่อไปเรื่อยๆ นี่นักเรียนดู กลูโคสบวก เอ ที พี ได้เป็นกลูโคสซิกฟอสเฟตบวก เอ ดี พี อ่ะ สไลด์ถัดไปอ่ะนักเรียนวิธีจำอ่ะครูบอกไปแล้วใช่ไหมว่า ดูดพลังงานผลิตภัณฑ์สูงหรือผลิตภัณฑ์ต่ำผลิตภัณฑ์สูงนักเรียนก็จำเลยดูดสูงอ่ะดูดสูง ส่วนคายผลิตอ่ะคายผลิตภัณฑ์สูงหรือต่ำคายสูงหรือผลิตภัณฑ์ต่ำผลิตภัณฑ์ต่ำใช่ไหมนักเรียนก็จำเลยค่ะคายต่ำนักเรียนก็จำเป็นดูดสูงคายต่ำดูดสูงคายต่ำอ่าทีนี้ที่สร้างคายสลายดูดคืออะไร นักเรียนถ้าสมมุติว่ามีการสร้างอย่างเมื่อกี้มีการสร้าง เอ ที พี เฮ้ยมีการสร้างกลูโคสใช่ไหมก็จะเป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน แต่สมมติว่ามันขึ้นด้วยคำว่าแบบสลายก็จะเป็นแบบ การสลาย เอ ที พี เมื่อกี้เราจะเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานอ่างงไหม ดูดสูงก็คือปฏิกิริยาดูดพลังงานผลิตภัณฑ์จะสูง ส่วนคายต่ำก็หมายถึง ปฏิกิริยาคายพลังงานผลิตภัณฑ์จะต่ำ ส่วนสร้างก็คือถ้าปฏิกิริยาไหนมีการสร้างสารขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน ส่วนปฏิกิริยาใดที่มีการสลายก็จะกลายเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานนั่นเองค่ะ ปิ้งปอง อ่ะตรวจสอบความเข้าใจตรวจสอบความเข้าใจ เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าอยู่ข้างหน้าลูกศรเป็นสารตั้งต้นอยู่หลังลูกศรเป็นอะไรคะสารผลิตภัณฑ์ใช่ไหม ทีนี้เรียนมาดูจากปฏิกิริยาที่หนึ่งและสองสารใดเป็นสารตั้งต้นสารใดเป็นสารผลิตภัณฑ์คะนักเรียน ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะปฏิกิริยาแรกก่อนปฏิกิริยาแรกก่อนอะไรอะไรอยู่หน้าลูกศร คือ เอ บี ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสตตสารตั้งต้นอ่าถูกต้อง ส่วนอันนี้ A และ B A และ B จะกลายเป็นสารผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยานี้ ครูใช้เป็นตัว S S กับ P ดีกว่าเนาะ S คือ สารตั้งต้น P คือ product อ่าทีนี้ปฏิกิริยาที่สองนักเรียนดูอะไรอยู่ข้างหน้าลูกศรก็คือสาร C และสาร D เพราะฉะนั้น C และ D เป็นสารตั้งต้น ส่วนอันนี้อยู่หลังลูกศร ซี ดี จะกลายเป็น product อ่า อยู่เฉลยถูกหรือเปล่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่า นะ ปฏิกิริยาที่หนึ่ง เอ บี เป็นสารตั้งต้นอ่าถูกต้องและส่วน A และ B เป็นสารผลิตภัณฑ์อ่าถูกต้อง ส่วนปฏิกิริยาที่สอง C และ D เป็นสารตั้งต้น ซี ดี เป็นสารผลิตภัณฑ์นะข้อถัดไปค่ะนักเรียน จากปฏิกิริยาที่หนึ่งพลังงานของ เอ บี จะมากหรือว่าน้อยกว่าพลังงานรวมของ A และ B อ่านักเรียนแยกให้ออก วิธีการคิดนะคะนักเรียน นักเรียนต้องดูก่อนว่าปฏิกิริยาที่หนึ่งเป็นปฏิกิริยาดูดหรือว่าคายพลังงาน เฮ้ยดูดหรือคายพลังงานนักเรียนพลังงานอยู่ฝั่งขวามือ พลังงานอยู่ฝั่งขวามือ พลังงานอยู่ฝั่งขวามือ มีการทำไมคะคายถูกต้องไหมมีการคายพลังงานแล้วอันนี้คายพลังงานครูบอกว่าผลิตภัณฑ์จะสูงหรือว่าต่ำกว่าสารตั้งต้น ผลิตภัณฑ์ต้องต่ำกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเนี่ยเขาถามว่า เอ บี เนี่ย มันมากกว่าไหมถ้าผลิตภัณฑ์ต่ำกว่าเพราะฉะนั้น เอ บี ก็ต้องมากกว่าถูกต้องไหมคะนี่ป๊าบนี่วิธีพิจารณานักเรียนต้องดูต้องดูก่อนว่าปฏิกิริยานั้นเป็นดูดหรือว่าเป็นคายนักเรียนค่อยเทียบว่าเอ๊ะถ้าสมมติผลิตภัณฑ์ต่ำเพราะฉะนั้นสารตั้งต้นก็ต้องสูงแฮะถูกต้องไหมนี่เพราะฉะนั้น เอ บี ก็จะสูงกว่า อ่ะข้อที่สามจากปฏิกิริยาที่สองพลังงานของ ซี ดี จะมากหรือน้อยกว่าพลังงานรวมของ C และ D อ่ะนักเรียนดู ปฏิกิริยาที่สองดูดหรือคายคะดูดหรือคายพลังงานอยู่ซ้ายมือ ดูดใช่ไหมเป็นดูด ทีนี้เขาบอกว่าดูด พลังงานของสารผลิตภัณฑ์จะสูงหรือต่ำกว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกสูงกว่านะคะสูงกว่า อ่าเพราะฉะนั้น อ่าฝั่ง ซี ดี สูงกว่า C และ D เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ต้องเป็นอะไรคะ ซี ดี มากกว่าพลังงานรวมของ C และ D อืม วิธีการก็ง่ายนักเรียนก็แค่แยกว่าปฏิกิริยาไหนเป็นปฏิกิริยาอะไรนักเรียนและทีนี้นักเรียนก็จะรู้ว่า ฝั่งไหนมันจะมากกว่าอืม ไป อ่าทีนี้นักเรียนดูจากปฏิกิริยาเคมีข้างต้นปฏิกิริยาใดเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานและปฏิกิริยาใดเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานเฮ้ยง่ายวิธีพิจารณาดูยังไงก็คือดูว่าแบบมันมีการดูดหรือว่ามีการคายอย่างภาพที่หนึ่งภาพที่หนึ่งมันทำไมคะมันคายพลังงานออกมาตรงสารผลิตภัณฑ์ใช่ไหมอ่าคายคอควายส่วนนี้มีการทำอะไรนี่มันดูดเข้าไปตรงไหนก็เป็นดอเด็กเนี่ยดูรูปนี้ดูลูกศร ลูกศรนี่คือเอาออกมาตรงนี้ก็จะกลายเป็นคาย ส่วนปฏิกิริยาที่สี่มันทำไมคะเนี่ยดูรูปลูกศรมันดึงเข้าใช่ไหมก็ต้องกลายเป็นปฏิกิริยาดูด ส่วนภาพนี้นี่ลูกศรออกอีกแล้วก็กลายเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานอ่ะทีนี้เนี่ยมาดูเฉลย อ่ะ ปฏิกิริยาหนึ่งสามห้าเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานเหมือนที่เราทำไหมหนึ่งสามห้าเป๊ะปะโอ้ อ่ามาดูปฏิกิริยาสองและสี่เป็นปฏิกิริยาอะไรคะดูดพลังงานเออนั่นแหละ ง่ายเนาะเรื่องนี้ง่ายเนาะแค่ดูว่าแบบเป็นดูดหรือคายแล้วก็ตอบได้เลยไอ้ทีนี้มาดูข้อห้าข้อสุดท้ายจากปฏิกิริยาที่สามสี่และห้าสรุปได้ว่าอย่างไร อืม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 อยู่ดีคายดูดคายเฮ้ย เหมือนที่ครูบอกเลยใช่ไหมคะนักเรียนว่าแบบ ภายในสิ่งมีชีวิตอะปฏิกิริยาคายแล้วก็ดูดพลังงานมันจะควบคู่กันค่ะนักเรียน นักเรียนดู เออเนี่ยตอนแรกอะปฏิกิริยาที่สามอะ ปฏิกิริยาที่สามใช่ไหมคะนักเรียน มีการคายพลังงานออกมาแล้วได้สารผลิตภัณฑ์เป็นตัวนี้อ่ะครูสมมติให้ตัวนี้เป็นตัว A แล้วนี่ อี เอ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นสารตั้งต้นของปฏิกิริยาที่สี่ถูกต้องไหมคะนักเรียนดูจากรูปเออ มันก็ทำมันก็ทำแบบปฏิกิริยาปุ๊บปั๊บมีการดูดพลังงานได้มาเป็นสารผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า B ครูตั้งครูตั้งชื่อเองนะนักเรียน นักเรียนดูสารผลิตภัณฑ์ของอีกตัวหนึ่งกลายเป็นสารตั้งต้นของอีกตัวหนึ่งใช่ไหมมันจะผัดกันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ในร่างกายของเราก็แบบนี้ อย่างนี้แหละค่ะนักเรียนเออเป็นต่อกันไปเรื่อยๆจนถึงผลิตภัณฑ์สุดท้ายเออ ทีนี้ปฏิกิริยาที่ต้องใช้พลังงานเกิดขึ้นในสิ่งเกิดขึ้นได้อย่างไรภายในเซลล์สิ่งมีชีวิต อ่า ก็คือเกิดจากพลังงานที่คายออกมาเนี่ยในปฏิกิริยาคายพลังงานจะถูกนำมาใช้ในปฏิกิริยาดูดพลังงานเหมือนข้อห้าเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะนักเรียนที่แบบพอคายได้มาเป็นสารผลิตภัณฑ์เพื่อสารผลิตภัณฑ์เอาไปใช้ไปเป็นสารตั้งต้นของปฏิกิริยาถัดไปเรื่อยๆถัดไปถัดไป ก็พลังงานที่ใช้ในเซลล์ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในรูปของ เอ ที พี นักเรียนจำนะนักเรียน เอ ที พี คือพลังงานที่แบบเราใช้กันเออเป็นพลังงานที่มีแบบพลังงานสูง มันคืออะไรเดี๋ยวเราได้เรียนกันในบทที่สาม อ่ะทีนี้เรียนมาสรุป เอ้ยข้ามนี้วิชานี้เรื่องนี้เรียนไปครึ่งชั่วโมง มาสรุปค่ะก็คือพลังงานที่ใช้ในกิจกรรมต่างๆของเซลล์ได้มาจากพลังงานที่เกิดขึ้นในปฏิกิริยาคายพลังงาน ถูกต้องไหม ทีนี้เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาสารผลิตภัณฑ์จะมีพลังงาน พันธะที่สูงกว่าสารตั้งต้น ปฏิกิริยาอะไรที่มีพลังงานของผลิตภัณฑ์สูง อะไรนะดูดสูงคายต่ำดูดสูงคายต่ำเพราะฉะนั้นนี่ก็กลายเป็น อ้าวปฏิกิริยาดูดพลังงาน ส่วน เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาสารผลิตภัณฑ์จะมีพลังงานที่ต่ำกว่าสารตั้งต้น ดูดสูงคายต่ำดูดสูงคายต่ำเฮ้ยต่ำต่ำต่ำถูกต้องค่ะก็คือปฏิกิริยาคายพลังงานอ่ะนักเรียนแค่ต้องแยกได้ว่ามันเป็นดูดหรือคายนักเรียนก็จะสามารถตอบคำถามได้นะคะ ก็จบแล้วนะคะในเรื่องของพลังงานกับการเกิดปฏิกิริยาในหัวข้อถัดไปเราจะมาเรียนกันเรื่องเอนไซม์แล้วก็เมตาบอลิซึม ครูก็มอบหมายให้นักเรียนนะคะไปอ่านทบทวนทำความเข้าใจถ้ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็สอบถามครูหลังไมค์หรือว่าในไลน์กลุ่มของเราได้ตลอดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ